สวัสดีครับ วันนี้มีบทกลอนมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ฟังกันเลยนะครับ บทกลอนนี้ก็อยู่ใน blogspot ตอนนี้ไปถ่ายรูปแถว ท่าช้างนะ ถนนหน้าพระลานเนี่ยนะครับ แล้วก็เขียนกลอนนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่ออยากอ่านเพิ่มเติมนะครับที่ blogspot <coughs> เนื้อหาของบทกลอนมีอยู่ว่า รับรู้จากผัสสะ ก่อนที่จะ เริ่มนึกคิด รู้มีเพียงเสี้ยวนิด พลันความคิด เข้ามาเกย เสี้ยวนิด ที่รู้ได้ รู้อะไร เกินเฉลย ไร้คำมาเปรียบเปรย รู้เฉยเฉย เผยไม่มี ฟังจบแล้วก็ ผ่านไปนะครับนะบางคนอาจจะงงๆไม่เข้าใจ อันนั้นไม่สำคัญครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อไหร่นี่ก็คือเรื่องเป็นเรื่องของความคิดแหละแต่เรื่องของความรู้นี่มันก่อนที่จะคิดนะครับ วันนี้ลมแรงพอสมควรนะครับ จะเห็นกล้องไหวไปมานะครับ ระหว่างที่ดูระหว่างที่ฟังเนี่ย มันก็คิดไปตามเรื่องของมัน นะครับ แล้วพบกันในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ